นี้เรายังอยากจะสานฝันการทำ เอ เอส เอ็ม อาร์ เราจะมาทำฟองดูชีสกันด้วย ว้าว อือหืออร่อยกว่าชีสปกติอีกอะ Hi ทุกคนสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราไม่ได้มากัน เราไม่ได้มากันเล่นๆนะคะทุกคนวันนี้เรายังอยากจะสานฝันการทำ เอ เอส เอ็ม อาร์ มืออาชีพอยู่นะทุกคน การทำ เอ เอส เอ็ม อาร์ นะคะ เราต้องเลือกสิ่งที่กรอบที่สุดในชีวิตเรานั่นก็คือไก่ทอด ซึ่งเป็นไก่ทอดเกาหลีร้านประจำที่กิน แต่ว่าเอาจริงอะไก่ทอดสำหรับโบคือมันมีหลายร้านมากๆแล้วก็วันนี้ค่ะทุกคนเราจะมากินไก่ทอดอย่างเดียวไม่ได้นะคะ เราจะมาทำฟองดูชีสกันด้วย
บางคนอาจจะงงว่าแบบที่คนเกาหลีเขากินแบบฟองดูอะทุกคนมันทำยังไงคือมันไม่ใช่แค่เอามอสซาเรลล่าชีสมาละลายแล้วก็ทำได้เลยนะคือมันมีขั้นตอนเว้ยมันต้องเหลวกว่านั้น
เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาทำกัน ขั้นตอนแรกในการทำนะคะ คือการใส่เนยลงไป ซึ่งเราก็คิดว่ามันน่าจะร้อนแล้วใส่เนยลงไปก่อน จากนั้นเราใส่นมลงไป เฮ้ยมันง่ายมากเลยนะ คือโบก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าเขาใช้วิธีนี้ ใส่แบบนี้ลงไป ว้าว อ่ะทุกคนอุ้ยหอมมากเลยอะ
ทุกคนเมนูนี้ถ้าเกิดว่าใครไขมันในเลือดสูงห้ามกินเด็ดขาดนะบอกเลย
อ่ะทุกคนทำแบบนี้นะ เอาชีสใส่ในนี้นะ จากนั้นเอาแป้งข้าวโพดนะทุกคนใส่ในชีสนิดหน่อย นิดเดียวเท่านั้น แล้วก็คลุกเขา เอาชีสที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไป ที่ใส่แป้งข้าวโพดโบคิดว่าจะแบบเขาน่าจะให้ให้เขาแบบมีความหนึบอะแป๊บนึงนะทุกคนเขาใกล้แล้วเขาใกล้ใกล้สำเร็จแล้ว คือตอนแรกอะนึกว่าแบบชีสที่เขาทำกินกันอะมันคือชีสแบบมอสซาเรลล่าละลายเฉยซึ่งถ้าเกิดมอสซาเรลล่ามาละลายเฉยอะมันจะมันจะเหนียวแล้วก็แข็ง ตอนที่มันแบบไม่ร้อนอะมันจะจับตัวกันเหมือนเดิม แต่ฟองดูชีสทำแบบนี้เฮ้ยมันน่ากินมาก everybody ตายแน่นอนวันนี้ ดิฉันบอกเลยว่าตายแน่นอน มันหอมมากทุกคนโบอยากให้ทุกคนได้กลิ่นเอาจริงมันหอมแบบมันดีมาก ครั้งหน้านะทุกคนใครที่อยากให้ทำฟองดูอีก ลองคอมเมนต์กันมานะคะ ว่าให้ทำฟองดูกับอะไร เรียบร้อยทุกคนเสร็จแล้วฟองดูชีสทุกคนดู ว้าวเฮ้ยเราแม่งแบบ เรามันคืออัจฉริยะ ทุกคนคะตอนนี้นะคะฟองดูชีสของเราเนี่ย เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ไก่ของเราเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะคะน้ำจิ้มของเราเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะคะและที่ขาดไม่ได้ค่ะทุกคนเราไม่ได้มากินแค่นี้แน่นอน เรามีสาหร่ายเถ้าแก่น้อยด้วยค่ะทุกคนวันนี้ ทุกคนอาจจะงงว่าเอ๊ะแบบสาหร่ายจะเข้ากับไก่หรือว่าจะมาทำ เอ เอส เอ็ม อาร์ ยังไง ซึ่งวันนี้เดี๋ยวทำให้ดูขั้นตอนแรกนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำก่อนนะคะ ว่าเขามีทั้งหมด สาม รสชาตินะคะ อันนี้เป็นรสเผ็ดนะทุกคน อันนี้เป็นรสหมึกย่าง และอันนี้เป็นรสคลาสสิกนะคะทุกคน มีทั้งหมด สาม รส อันนี้ราคา ยี่สิบ บาทนะคะ ซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ แล้วก็จะมีแบบใหญ่นะทุกคน แบบใหญ่นะทุกคน จะมีทั้งหมด สอง รสชาติก็คือรสคลาสสิกกับรสปลาหมึกนะ ซื้อได้ที่ Family Mart กับ Big C ราคา สามสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ อุ้ยทุกคน คือเขาเป็นแบบว่าเขาเป็นแบบว่า finger roll นะทุกคน แบบว่าไม่ได้กินแบบเป็นสาหร่ายทั่วไปธรรมดานะนะคะ เอาไว้ใส่มือได้ ขอเลยทุกคนแบบนี้ได้ แบบนี้ได้นะคะ ขอลองกินก่อน กรอบมาก เฮ้ยอันนี้เป็นรสคลาสสิก อืม เฮ้ยอร่อยมาก ขออนุญาต จิ้มฟองดูหน่อย อืม นี่นะคะ เป็นรสปลาหมึก ขอชิมก่อน นี่ปลาหมึก อือหือ เอาแล้วกรอบกว่าไก่ด้วยซ้ำขออนุญาตชิมรสเผ็ด ต้องกินแบบเป็น finger roll ด้วยนะคะ จะกินแบบหยิบปกติเนี่ยโลกไม่จำ อือหือ รสเผ็ดคือถึงใจมาก ทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะกินสาหร่ายเถ้าแก่น้อย finger roll นะ ไปกับไก่ทอดแล้วก็ฟองดูของเรา เราจะมาดูว่าวันนี้นะคะ จะกินและอร่อยขนาดไหน เดี๋ยวเรามาชมกันเลยฮะ ทุกคนคะ เราจะมาเริ่มกันเลยค่ะ สู่หนทางการเป็น เอ เอส เอ็ม อาร์ มืออาชีพของเรา อันนี้ไก่ขออนุญาตจิ้มฟองดูเลยนะคะ ไก่กรอบ ทุกคนโบจะพูดยังไงดี ฟองดูดีมาก มันอร่อยแบบอร่อยมาก ขออนุญาตเล่นไปด้วย I love you อือหือ อือหือ สาหร่ายกรอบกว่าไก่อีก
อือหือ
ดีมาก
อือหือ
อร่อยมาก ขอเพิ่มอรรถรสในการเคี้ยวนะคะ กรอบกว่าไก่
อือหือ
คำนี้กินเข้าไป บอกเลยว่า
อือหือ
ไฮเอาจริงแล้วเราต้องเตรียมพร้อมนะทุกคน มือข้างนี้เราต้องเตรียมพร้อมตลอดเวลา กรอบกว่าไก่ แบบนี้ แบบนี้ เอาเข้าปากได้ไหมหนึ่งสองสาม หืมมีความหอมชีสเนยมีความมันและอร่อยของไก่มีความกรอบของสาหร่ายแล้วก็รสชาติหวานเล็กๆดีมาก โหถ้ากินชีสฟองดูอันนี้หมดคือแบบไม่รู้ต้องวิ่งท่าไหนเลย แต่อันนี้ถือว่าเป็นของทานเล่นได้ดีมากๆเลยนะคะเถ้าแก่น้อยเนี่ย แล้วเดี๋ยวนี้คือสะดวกขึ้นด้วย finger roll แต่ว่าทุกคนวันนี้คืออร่อยแบบ plus plus เลยนะฮะ เนื่องจากเราต้องขอขอบคุณเถ้าแก่น้อยด้วยนะฮะที่กรุณาเราในวันนี้นะคะอย่าลืมไปทานกันนะคะ finger roll นะทุกคนสำหรับใน เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะทุกคนมีทั้งหมดสามรสชาติเราจะขึ้นให้ติ๊งติ๊งติ๊ง แล้วก็ ใน Big C หรือว่า Family Mart นะคะทุกคนมีทั้งหมดสองรสชาติก็คือรสคลาสสิกกับรสปลาหมึกนะทุกคนอย่าลืมไปทานกันนะทุกคนคือคืออร่อยมากจริงๆคือทุกคนคือเขากรอบแบบฟัง เอาง่ายๆเขากรอบกว่าไก่อะ เขากรอบมากเขาอร่อยทุกคนโบคิดว่าในการทำ เอ เอส เอ็ม อาร์ ของโบเนี่ยอาจจะไม่ใช่อุปสรรคแล้วนะคะเพราะว่าทุกคนฟัง อย่าลืมมาตามกันนะทุกคนอร่อยมาก อร่อยแล้วก็เป็นของว่างที่ดีมากเวลาดูหนังดู Netflix ดูอะไรเงี้ยเป็นของว่างที่ดีเลยทุกคนคือแค่เนี้ยเอาใส่ไว้ในนิ้วเลยค่ะทุกคน เนี่ยอร่อย อย่าลืมไปหาซื้อกันนะคะทุกคนคือตอนที่โบไปซื้ออ่ะคือโบอยากได้ทุกรสชาติเลยเพื่อที่จะมาลองชิมดู แต่ว่าวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะที่อยู่กันมาถึงตรงนี้นะคะใครอยากให้โบเอาชีสฟองดูเนี่ยไปทานกับอะไรอีกทุกคนลองคอมเมนต์กันมาได้นะคะ และตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราจะเคลียร์ให้หมดนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะบาย บาย อย่าลืมขอฝาก TikTok ไอ จี Twitter เพจ Facebook YouTube บ๊ายบายบ๊ายบายจริงๆแล้วบ๊ายบาย